สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะสวัสดีครับผมแม่พี่น้องเนาะมาพอกับบาจันคือเก่านาะพี่น้องเนาะในคลิปวิดีโอนี้เนาะสิมาว่าเรื่องศาสนาเนาะศาสนาพีเนาะมันตัางกับศาสนาพุทธใดนาะพี่น้องเนาะที่มาว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อบางคนแลหลายคนอัดบทท่านหูบทท่านเข้าใจนะเกี่ยวกับศาสนาพีเนาะถ้าใครเข้าใจเลย เดือนผ่านไปได้เนาะใครบอขอาใจให้ฟังคลิปนี้เนาะคลิปนี้มีคําตอบนะพี่น้องสิมาว่ารายละเอียดที่พ่อแม่พี่น้องฟังในคลิปนี้เลยเนาะว่าศาสนาพีมันเป็นอะไรมันต่างจากศาสนาพุทธนอนะไรเนาะศาสนาพีเขาเห็ิยังเงนะี้ยงแนเขาถือเยีงแนะ่เขาเหติยังงแน่เป็นบุญประเภทนี้ของเขาเนาะมันตัางจากศาสนาพุทธนอนะไรเนาะเพราะว่าข่อยเป็นผมเองเป็นคนศาสนาพีนะพี่น้องผมถือศาสนาพีเนาะ คือเนาะหลายๆคนอาจสิบบูหูเนาะแต่ว่าชิมาวาคลิปนี้เนาะบอกเข้าใจกะกับน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะมาเริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะศาสนาพีเนาะพี่น้องเนาะเราต้องย้อนไปในยุคประวัติศาสตร์หมดเลยตามที่เพิ่นวาเนาะเพื่อนเพี่น้องตามรุ่นรุ่นของปู่ของปู่ของยาของยาหมดแล้เนาะตับแต่ดึกดำบันเนาะ ทีแถวบ้านนอกเขากับอาชีหูยู่เนาะแต่ว่ารุ่นรุ่นเด็กในเมืองเนาะแต่ว่าคนในชียู่ในเมืองจะชีเนาะแบบพวกเด็กหน่อยขึ้นไหมเขาก็ชิบจาักแน่เนาะแต่ว่าถ้าเด็กหน่อยอยู่ในบ้านนอกอยังเน่ะเขายังนับถือศาสนาพีเขาก็อาชีหูเนาะแต่ว่าในมาในในปัจจุบันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะศาสนาพีเนาะมันเป็นแบบนี้เนาะ คือเนาะแถวเฮือนเนาะแถวเฮือนแถวซานเนาะถ้าแว่าสมมติว่ามีคนเจ็บเนาะตั้งสี่ตั้งซันมีคนเจ็บในเฮือนสมมติว่าเป็นพ่อใหญ่หรือพ่อเฒ่าพ่อแก่ยังเจ็บเนาะเขาที่เอาพวกหมอดูหมอหมอดูหมอเดาตั้งสี่เนาะไปเบิ่งอาการเป็นดังจังใดเนาะถ้าว่าหมอดูเพิ่นว่าเออผู้นี้เนาะผู้นี้เจ็บย้อนว่าพีเฮ็ดตังซี่เนาะย้อนว่าพีเฮ็ดแล้วหมอดูมันจะสื่อสารกับ พีได้เนาะกับพวกซัมเพเวซี่อย่างเนาะโมดูมันจะมาสมารถดื้อซานได้เนาะพวกนี้มันจะเว้ากับพีเนาะโมดูเว้าแล้วก็ว่าเออคั้นพีเน่ะต้องการต้องการแบบเพิ่นอยากได้น้ำเเผ่แบบประเภทงั่วประเภทควายบ่ทังทีนะเขาก็จะเป็นได้ซอคายให้พีเนาะพีกินคนเเผ่มันจังสีเศร้าเจ็บเนาะคั้นแบบเเผ่ห้าบ่ได้เนาะมันชีวิตคนมันต้องแทนผู้นึงเนาะทังทีเนาะศาสนาพีเนาะ เขาก็จะเป็นต้องหางัวตัวสิบล้านส้าล้านเนะจะเป็นต้องสื้อเนาะเพราะว่าพีมันเหยียห้องจากเขาแน่นเนาะคันเขาหาบ่ไรเขาก็บโบนผน้เจเจปันกับโบอบสมาีิจะหายไปเป็นปกติได้เนาะพี่น้องเนาะและกาเมื่อมดูแลพลวบาในน่นแหละพอดีมันคัดกับ h ีด t ของของเฮือนเนาเองเนาะเป็นเฮือนเขาเนาะ h ีดมันจะคัดของเนาะพี่น้อง เขาก็จะเป็นตองได้ตองได้เอินพอยญ่เนาะพอหญยแถวบ้านเนาะจังสีนับจำปวกในบอกในบ้านบ่อจังสีจำปวกในโฮมในโฮมของบ้านยังยังนะเปียนปวกพอหญ่ทางบ้านเนาะให้เขามา่วมพีธีเนาะพิธีของการแปลงหีดเนาะมอบควายให้ผีเนาะพี่นเองเพราะว่าตามมมดูโมเดาเนาะเพิ่เว่าเนาะจังสีเนาะคายก็บอกไม่น่าสิลบรู้เนาะแต่ว่า แต่ตามเห็นตามผู้้ใหญยเพื่อนเห็ดเนาพี่น้องเมื่อเห็ดแล้วขั้นว่าขั้นว่าเศร้าเนาะแต่ว่าบางคนเขาเห็ดแน่นันแล้วเศร้ารีได้หายปกติเลยซั้งปิดทิมเนาะพี่น้องเขาก็เชื้อจนนอดปัจจุบันเนาะเพราะว่าเขาเชื้อมาแต่ดึกดำบรรพ์หมดเลยพี่น้องน,น,น,นับแต่รุ่นปูของปูขอ้องยาหมดเลยตามว่าเขาเชื้อเห็ดนี่เนาะพี่น้องบางคนโบ้หายเนาะพี่น้อง มันบัวเซาจังทีเนาะกับบ so ่มีทางเกะกับไปหาหักษาตามตามแผลตามหมอเพิ่นว่างเนาะบางคนเขาไปทำแผลทำมอแล้วหมอหักษาบ่ได้เนาะเขาต้องเพิ่งสายยาศาสตร์เนาะพี่น้องทางทางบ้านนอกเนาะชนหลายเขาจะเพิ่งสายยาศาสตร์เนาะพี่น้องมันบ่แม่นทั่วขนาดที่เขาห้องหมอห้องหมอเนาะเพราะว่ามันไกลเนาะบ้านนอกเป็นบ่มีรถบ่มีลลางสิไปเนาะเขาต้องเป็นต้องเพิ่งสายยาศาสตร์ ขหักซาพวกไอ้นี่แต่บางคนขหักซาเศร้าเลยตัวนี้เนาะอิงตามการนับถือยิงการนับถือการเชื่อถือของบุคคเนาะพี่น้องเนาะเป็นไปได้ยากให้บ่ให้ลบลู่เนาะอันที่ว่าเสืยอบ่เสื่อเนาะพี่น้องศาสนาผีมันจะเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ไล่ไล่ยอยู่เนาะและก็มีอีกเรื่องเนาะเอกศาสนาผีเนาะพี่น้องเนาะขั้นแบบว่า เขาอยู่เฮาอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะเฮาแปลว่าเฮาบททันแตงดอกแตงดองหนงสีเนาะคันแบบหาเฮาไปหาแบบบอลรวมแล้วเนาะคันเฮาไปหาเซิงเนาะไปหาเซิงกันกับเขาเนาะจากสีเนาะจาดชนะมันแบบมันจะเให้คนในเฮือนนั้นเจ็บเนาะสมมติสมมติเราโตข่อยเนาะไปหาเซิงกับคนทางนอกเนาะจังีแต่ว่าคนเจ็บก็คือพ่อแม่เจ็บจนึ่งทีเนาะเจ็บนะคันเฮาบ่บอกเนาะ คฮาบอกเขาปิดบังตัวนี้เนาะเขาบอกกาบอกเขาปิดบังของแม่ไว้มันแบบว่าผีแบบว่าผีดมันมันจะคัดคลองนะีดมัน้วก็มันเจอในคนในเฮือนเนาะคนในเหือนเจ็บเนาะเจ็บแลวก็ฮักซาบุไรแน่นอนเนาะคณะบอกบอกแล้วเขาจะคัท้าเขาบอกแล้วท้าเขาบอกแล้วเขาแก้หีดเนาะเขาแป้งหีดเนาะแก้หีดในเหือนเนาะเพราะว่ามันติดคัด แป้งหีดเนื่องนะคนนั้นมันจะเศร้าซ้ำปิดทิมแล้วเนาะนคันเฮาบอกบอกเนาะคนเนื่อนเลยสมมติว่าเพิ่นเฮ็ดเพี้ยนเนาะเพี้ยนเฮ็ดแบบเฮ็ดพ่อหรือเฮ็ดแม่ยังชี้มาเฉยๆผู้นั้นมันถ้งมาชี้ักซ้าในอะไรในอะไรกับเบาเศร้าจักเถื่อหรอกไปเนาะมีแต่เกียมตายอย่างเดียวเนาะพอหีดมันเฮ็ดหนักกเลยเนาะไปเนาะเพราะว่าหีดผีเป็นนันเนาะคนในเฮือนเนี่ยคันบบทันแตงดอกแตงดองบบทัน เอากันโให้พ่อแม่ไปสู่ขอขั้นแบบคือเด็กหน่อยนี่รักไปสีกันอย่างที่เราโบได้ตัวนี้บบได้นับพี่น้องมันเจ๊ไทยมันเจ๊ไทยคนใ ok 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 นเฮือนเนี่ยมันเกิดขยันนะลดนะพี่น้องนะแบบเพชรยังกับโเกิดบบเงินนะนี่คือศาสนาพีน้อพี่น้องแต่ว่าคนในเมืองนี่ดีแล้วเขาถือศาสนาพทธนะพี่น้องเขาทิมศาสนาพีศาสนาพีกับโบเม่นโบเม่นว่ามันบดีแต่ว่ามันยากพี่น้องเลย แบบมันยาเนะคุยคนแบบคือคนติดคือแบบคอยเนะคอยคอยเกิดมาเทวบ้านหนอเนอคอยเกิดมากับศาสนาพีเนะเป็นหนอเนอะคอยหูเนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คอยเปลี่ยนมาเป็นศาสนาคิสเตียนศาสนาพระเยซูเนะเป็น้นงะมันก็นยากง่ายในน้อยนึงเนะ,นนนนะนะนะเปนะ็นหนอขั้นแบบไพทีถือศาสนาศาสนาพีเนี่ยเขาหูเบดเนะคนแถวบ้านหนอกเนี่ยเขาซีหูเบดเนอหนอพี่นเน,นะ แต่วาคือพรมเนี่ยคือพมเนี่ยบบหูเนาะตอนนั้นหนี่งโบหูเนาะพี่น้องคอยชี้ยกตัวอย่างเด้อคอยคือคือคอยตอนนั้นคอยบัดท่านหูเนาะคอยก็เคยเนาะเคยปีเคยปีเซียโตเนาะปีเซียโตกับผุ้สาวแถวในเมืองเนาะจังสี่เนาะมาทั้งเหือนเลยมีคนเจ็บเนาะพี่น้องจําเป็ s, <S okay. hmm. ここ uh, mm hmm. นได้บอกครับท่นบ่บอกในบ่เลี่ยวดอก มันจีลามเลยเนาะสมมติมันเป็ผู้หนีเจ็บแล้วมันจีลามไปเลยจนเขาบอกเขาแก่เขาแก่แล้วครับปรุงฝาปรุงใหม่แล้วได้กินงัวได้กินคววยอลไได้กินแบะมันจังทีเศร้านะ,นะพี่อนเองเพราะฉะนั้นแล้วหีบดตัวนี้เนาะนก็บอกแม่นว่าสิบบดีเนาะแต่ว่าเขาก็นำเอาตามผู้ใหญ่เพื่อนเนาะผู้ใหญ่เพิ่นะนำพาพาเขาถือเนาะถือเฮ็ดนี่นนะี่นั่นเขาก็จำเป็นต้องได้นำเพิ่นเนาะ ต่ว่ากับบได้ววามันบดีแต่ว่าแต่ว่าบางคนแบบคือแบบยูบันนอกถึงนซะีเนาะเขากระโบจากวัดบามันกับโบมีเนาะจำเป็นตอ้องไดือเนาะเพราะว่าพอม่ป่ญ่าตายหญยังก็มาเือมาแต่ดึกดำบันแลวนวเนาะเขาเป็นเด็กหน่อยนี่เขาสิลล์งงบได้เขาก็จำเป็นต้องได้ไล่ตามหนำอนะันเนาะคือเิ่นบานเนาะ ศา,า,าสนาศาสนาพุทธน้องน้องศาสนาพุทธมันง่ายมันง่ายเนาะเห็นยังยังก็ได้นอกนี้แต่อยากตักนําไส่บาทอยากนานี่แหละคือเพิ่นว่ามมันกับได้ยานยังแหละคือฮู้นะศาสาานาพุทธกลลายคนฮู้นะเบาอกสิที่เน้นัหนักตัวศาสนาพีนี่แหละพี่น้องถ้าว่าคนที่ถือศาสนาพุทธเขาบ่ฮู้เนาะว่าศาสนาพีัเป็นอะไรคลิปนี้เนี่ย ถ้ามีคนฟังจนจบเนาะบางที่ก็อาจทีเข้าใจมืดเนาะพี่น้องเนาะบอกเข้าใจไรแต่เข้าใจน้อยนึงเนาะเพราะว่าคอยกับที่บอกรายละเอียดอยู่บนนี้แล้วและกาบอกเข้าใจบอนได้และคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวโคชีมาเฮ็ดคลิปอีกเนาะเฮ็ดคลิปอธิบายอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าศาสนาพีเนี่ยคอยกําเนิดเกิดขึ้นมาอยู่ในบ้านนอกนับแต่กําเนิดเนาะถือศาสนาพีเลยเนาะฮอดถือศาสนาพีก็ประมาณอยู่ ชิบแปดปีเนาะพี่น้องเนาะชิบแปดปีน้ำแต่น้อยแล้วเนาะชิบแปดปีพ่วงในถือศาสนาคิดนี้เดือนนี้ก็จะหาปีชิบแปดปีเจ็ดแปดปีแล้วเนาะเจ็ดแปดปีแล้วเนาะถือศาสนาคิดเนาะและก็ศาสนาพระเยซูเนาะอันไพโบ้าใจเนาะพี่น้องเนาะให้คอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าของชิมเฮ็ดศาสนาพระเยซูเนาะคอยเพราะเพาะว่าคอยพ่วมถือไม้เนาะ ขอเสียมาอธิบายพ่อแม่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องในได้เขาจังลังเกียดเนาะพระศาสนาพระเยซูเนาะในได้เขาจังลังเกียดเนาะเดี๋ยวสิมาว่าให้ฟังเนาะพี่น้องนะอันนี้เน้นเอาศาสนาพีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะแล้วก็ศาสนาพีเนาะพี่น้องเนาะเวลาเนาะเวลามีคนตายเนาะหรือว่ามีคนแบบเสียชีวิตจังซี่นะ ศาสนาพีเนี่ยเขาจะบดจูดนาะพี่น้องนะเขาจะฟังเนาะเอาโลงในใส่คนแลวกะไปฟังเลยเนาะพี่น้องบรไ้คุดคุมเลยจะแม่นยุนายุนาดินเลยเนาะเขาจะเทเนาะเทเลยเฮ็ดเฮือนเป็นคือลกไก่อย่างเช่นนะมุงมุงสังกะสีอย่างน่ะมุงสังกะสีอย่างซี่นอะแลวก็เขาโลงมาตั้งไหวเลยนาะพี่น้องมันเป็นแบบนั้นเนาะศาสนาเนาะเวลาคนตายเนาะเขาจะงินดีเนาะงันดีบางคนกะคันฮักลูก หักลูกหักเมียจังจริเนาะแปลว่าพันผัวเมียตายจังริงนะเขาจะงานดีประมาณสามมือสูงสุดมันสามมือนะพี่น้องสามมือแต่ว่าห้ามือห้ามือนี่คือสิบบมีห้ามือเนาะสูงสุดแมนตามเคยตามปอดเคยเห็นเนาะประมาณห้ามือเฮ้ยบอแมนห้โอ้ยประมาณสามมือนะพี่น้องเนาะสามมือตามคอยเคยเห็นเนาะนับแต่อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณดูสามมือสามมือสูงสุดเหมือนสามมือเนาะบางที่คนแบบเขาคายอยาก้างงานในทีเนาะเขากี่ข้างเขาเ็นช่องมือเขางานดีเนาะพี่น้องนะแม่นแม่นตอนเสาร์ของมือที่สามเหมือนเขาจะปิดเอาจะไปทิมเลยเนาะเขาจะทิมทุกๆตอนเสารนะ์เนาะเขาจะมาทิมตอนแรงเพราะว่ายังเพราะว่ามันมืดเขาย่านเนาะพี่น้องเขาบอกอบกาทิมตอนแรงก็จะทิมตอนเสานะ อยทางล้างกวยหัวนอไปน้องเนาะเขาจะทิมทุกๆตอนเช้าเนาะเวลาตอนเช้าเขาจะทิมประมาณอยู่ฮาโมงซ้ำไก่คันละตันประมาณฮาโมงสี่โมงยังฮาโมงเนี่ยที่แม่นเขาจะไปเนาะเวลาเขาไปทิมคนตายเนพี่น้องขั้นเขาเขาไปตามทางเนาะเขาจะบเขาจะปุกเมดนั่นลูกลานขึ้นนพไปน้องนะเขาจะบอให้ลูกรับไพไปน้องเวลาคนมีคนเสียเยี้ยเขาก็จะปุกปลุกตามเขา เขาจะบอกให้เขานอนเนาะหนอนแ้่เวลาเขานอนเน่ะผู้ใหญ่เขาเขาผู้ใหญ่เขาว่าเนาะเขาถือเนาะแปลว่าเขาว่าขั้นเวลาเขานอนเนาะแล้วเขาก็จะไปทิมคนตายคนตายมันจะเอื้อนวิญญาณคนนอนไปนั่มเนาะแต่ทีเนาะเขาก็เลยย่านเนาะเขาว่าเขาก็เลยบปว่าเออปุกลูกไวนอนเนาะเวลาตอนเช้าเขาไปทิมคนตายเนาะตอนนั้นเนาะตอนนั้นคอยก็เคยเนาะพอแม่ปุกเนาะตอนแบบเขาไปทิมคนตายเขาบอกให้นอนจต่ทีเนาะ เขาก็มีแต่ไปเบิ้งเขาเลยเนาะแลวก็เขากะนับถือต้นหอดมาต้นหอดปัจจุบันในนอะทางบานเนาะแต่ว่าเพื่อนข่อยในนับถือศาสนาคิด์นนอะพป่น้องเนาะเมื่อนาสิเฮดอานันคลิปเพจอนันศาสนาคิดเนาะพป่น้นองหลังจากนั้นหลังจากเขาทิ้มแล้วเขาจะเมื่อเมื่องานดีงานในช่างเล่นพอเล่นไพ่แลวกะแยกย้ายกันเมื่อเพื่อนไฟกันมั่นแล้วเนาะพป่น้อง เลขก็สมุดว้าเนาะพี่น้องเนาะสมุดวามีคนแบบคนคนคนแบบเขาตายหงงนะทุกทีเนาะแบบเขาตายบอดี้เนาะพี่น้องทางบ้านเนาะเขาจะคาลัมศาสนาผีเขาจะบอให้ออกเฮือนเจ็บบั้นหรือว่าหามือหรือว่าเจ็ดมือเนาะพี่น้องหรือว่าทิศหนึ่งเป็นไะเขาบให้ออกนะสมุดว้า เขาตายแบบว่าลดต่าบอดกงใหม่ทับด้วยจริงๆนะ้าท,ที่เขาบ่ให้ออกเนาะเพราะว่าทางบ้านเขาถือเนาะเป็นมันเป็นรางบอดยเย็นแหละมันเป็นมันเป็นแบบว่าฮีดบบานมันมันขัดคองทีท,ที่เขาจะบ oh ออ่ใหอนนะอ้ออกแต่เฮือนเนาะพี่น้องออกแต่เฮือนนั่นได้แต่บ่ให้ออกออกนอกบ้านเนาะพี่น้องมันจะมีขอบเขตเขาจะปักหลักเลยเนาะเพราะว่าบ้านนี้คาลำเลยสมมติว่าบ้านบ้านเท้าก่อเนาะคลํคาลำเขาจะ มิดเลยหน่อยมันจะมีกองรอนไปย่างไปเลยนะ่ะบ่าให้คนเขา่าคนอออนนะ่นสินะ่งน่ะคันบบว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งออกออกไปเนาะออกไปเห็ดเบียบในงานไปปา่าไปดงไปสวนนท่นสะิ่เนาะเพราะว่าพี่มันพี่บ้านเนาะพี่บ้านมันจะคัดคลองนะพี่นะ้องเขาจะปั๊บไม้ผู้นั้นเนาะคันไพ่โบเสือพังอันความในบ้านเนาะมันเป็นอนั้นเนาะคนมีคันมีคนตายหงุะพี่นะ้องบ้านถือเนาะ และก็คลิปนี้ก็เบิดเท่านี้แล้วนาะพไปนองเนาะต่อไปก็บที่มาอัปเดตคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะต่อไปสีมาเห็ดคลิปเป็นชาชนะคลิปนาะพไปนอนรายก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจนาะพ่อแม่พี่น้องที่หักชมนะครับฟังจนจบเนาะต่อไปนี้เนาะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบอกขอบใจเพื่อแมาพอกันใหม่เด้อใครเห็นคลิปนี้ก็คอยรำให้ด้วยเนาะ ปาฏนาริสิ่งใดก็คอยไดสิ่งนั้นเนาะและการมาพอกันเนาะมาพอกันปีใหม่เนาะปีใหม่นี้คอยได้ตามสิ่งที่ปานารถนาเนาะพี่น้องเนาะบายบายขอลาไปก่อนเด้อ